โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว สามารถสมัครเป็นสมาชิกกิลด์พร้อมรับป้ายชื่อนักผจญภัยสุดเท่ และใช้งานอีโมจิสุดโอยเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือน อีกทั้งยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกกิลด์ขั้นสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมรับสิทธิ์เข้าร่วม Discord มาพูดคุยชวนกันเล่นเกมได้แบบถาวร ลิงก์อยู่ใน Description เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ Pokemon Scarlet Violet DLC ตัวที่สองนะครับ The Indigo Disk กันแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับโปเกมอนร่างพัฒนาใหม่นะครับ อย่างเจ้ามังกรแอปเปิล Hydrapple นั่นเอง Hydrapple นะครับพัฒนาร่างมาจากเจ้าดิปลินนะครับโปเกมอนแอปเปิลเคลือบน้ำตาลจาก DLC ตัวแรกนะครับ วิธีที่จะพัฒนาร่างเจ้าดิปลินเป็นเจ้า Hydrapple นะครับก่อนอื่นเลยทุกคนนะครับจะต้องเล่นเนื้อเรื่องนะครับไปจนถึงในจุดที่สามารถเข้าไปสู้กับสี่จตุรเทพของโรงเรียนบลูเบอรี่อะคาเดมี่ได้นั่นเองนะครับ และจตุรเทพที่ทุกคนจะต้องไปสู้นะครับนั่นก็คือเดตันนั่นเองจตุรเทพธาตุมังกร โดยก่อนสู้กับเดตันนะครับทุกคนจะต้องผ่านบททดสอบของจตุรเทพก่อนนะครับ ซึ่งบททดสอบของเดตันนะครับก็คือจะให้เราสู้กับสมาชิกของเขานะครับทั้งสามคนนั่นเอง และก็เงื่อนไขในการสู้กับสามคนนี้นะครับก็ค่อนข้างจะจำเพาะนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้โปเกมอนนะครับที่จับในพื้นที่เทราเรียมเท่านั้นนะครับหรือคือใน map ของ DLC ที่สองนี้เท่านั้นนะครับโปเกมอนที่จับมาจากพื้นที่อื่นนะครับจะไม่สามารถใช้สู้กับสามคนนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไปจับโปเกมอนน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ๆมาอัดเลเวลให้เต็มร้อยแค่นี้ก็น่าจะผ่านได้แล้วนะครับและเมื่อผ่านบททดสอบแล้วนะครับเราก็จะได้สู้กับเดตันเอง ซึ่งตอนสู้กับเดตันเนี่ยเราก็จะสามารถกลับมาใช้โปเกมอนตัวไหนก็ได้แล้วนะครับ และเมื่อเราชนะเดตันแล้วนะครับเขาก็จะให้ ที เอ็ม เรามาเป็นท่า Dragon Cheer นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็ให้เจ้าดิบลินเนี่ยเรียนรู้ท่า Dragon Cheer นะครับ แล้วก็ให้เจ้าดิบลิน level up นั่นเอง ถ้าเลเวลเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ Rare Candy ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับเจ้าดิบลินเนี่ยก็จะพัฒนาร่างกายเป็นเจ้า Hydrapple นั่นเอง และเมื่อพัฒนาร่างแล้วนะครับเจ้า Hydrapple เนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้ท่า Fickle Beam ได้ด้วยนะครับเป็น signature เฉพาะตัวเป็นท่าใหม่นั่นเองนะครับของเจ้าตัวเลย ซึ่งท่านี้เนี่ยก็มีความพิเศษอยู่นิดนึงนะครับคือปกติแล้วเนี่ยเจ้า Hydrapple นะครับจะยิงท่านี้เนี่ยด้วยหัวแค่อันเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีโอกาสนะครับที่ท่านี้เนี่ยจะถูกยิงด้วยหัวทั้งห้านะครับซึ่งจะทำให้ท่านี้เนี่ยมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับ ด้วยความแรงปกติที่ แปดสิบนะครับก็ถือว่าแรงพอตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าติดเอฟเฟกต์รวมพลังยิงนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเลยทีเดียว ส่วน Ability นะครับก็มีเปลี่ยนแค่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตอนเป็น Dipplin นะครับจะมี normal ability สอง อันคือ Super Sweet Syrup กับ Gluttony นะครับ แล้วก็ Hidden Ability เนี่ยเป็น Sticky Hold ซึ่งตอนเป็นเจ้า Hydrapple แล้วนะครับ Ability Sweet Syrup เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ Sticky Hold ที่เป็น Hidden Ability ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า Ability Gluttony นะครับจะเปลี่ยนเป็น Regenerator นะครับ เมื่อเปลี่ยนตัวออกนะครับและกลับเข้ามาในสนามนะครับ จะฟื้นเลือด สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์หรือคือ หนึ่ง ใน สาม นะครับ ส่วน base stat ของเจ้า Hydrapple นะครับก็ตามนี้เลย เอช พี หนึ่งร้อยหก เอ ที เค แปดสิบ Def หนึ่งร้อยสิบ Speed สี่สิบสี่ Special Def แปดสิบ Special Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยมี speed สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างหนา แล้วก็เน้นตีเวทแรงๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับของเจ้า Hydrapple โปเกมอนมังกรตัวใหม่ประจำ DLC ที่ สอง The Indigo Disk นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ารูปร่างของร่างพัฒนานี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับ แล้วกับความที่แบบดูเป็นไฮดรานะครับ มี ห้า หัวเนี่ย มันก็ดูมีทั้งความน่ารักแล้วก็มีความเท่ไปในตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นโปเกมอนมังกรตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วนะครับ ใครที่ถูกใจก็อย่าลืมหามาเลี้ยงกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อน บาย